ราคาข้าววันนี้ข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ แปด พฤษภาคม หกหก ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าไปรับชมรับฟังกันเลย ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารมาแจ้งให้พี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรได้รับทราบ ข้าวเปลือกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคาอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อตันจ้า ราคาท้องถิ่นของท่านจังหวัดของท่านเป็นอย่างไรพี่ๆน้องๆสามารถที่จะคอมเมนต์แจ้งข่าวพูดคุยกันได้ ท่านที่อยากจะโทรสอบถามกรมการค้าภายในก็สามารถโทรสายด่วนโทรสอบถามได้เลย หนึ่งห้าหกเก้า นะคะ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย